องแนวสถานพยาบาล และจุดที่สามตรงบริเวณหน้าหอนาฬิกาค่ะ
นอกจากนี้นะครับผมยังมีจุด
จุดสองแนวสถานพยาบาล และจุดที่สามตรงบริเวณหน้าหอนาฬิกาค่ะ
นอกจากนี้นะครับผมยังมีจุดที่เราจะเลือกประเทศนะครับรวมถึงเก้า
ไปไปไป
และงานพัฒนา
กว่า